แข้งขาบ่มีปวด กรดยูริกลดลง ตุ่มมดมานหาย อันนี้ก็ต้นเตยนะครับ ต้นใบเตย ใบหลางจืดงามคักยังว่าพี่น้องเนี่ย เป็นพืชเลยนะครับนั่นใบหลางจืดนะครับ ได้มาเป็นพวงแล้วนะพี่น้องเป็นกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวบัดที่นี่ก็สิไปติดตามกันเลยว่าเอาไปเฮ็ดอีหยัง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับสองอย่างที่เขาไปลอยเขาเพิ่นมานะพี่น้องนะ อันนี้ใบล้างจืดนะครับ นี่ อันนี้ก็สิใบเตยบัดที่นี่อีสานบ่เจ้าเอาความรู้อหย่างมาบอกพี่น้องนะ <laughs> ตามอีกนั่นแหละ ปวดน้ำแข้งน้ำขา น้ำคอเข่าคอตุ้มโมง <laughs> เนื่องจากกรดยูริกสูงนะพี่น้อง ไอ้นี่กับผลพวงที่เฮ็ดให้เป็นโรคเกาต์นะครับ อันนี้หนึ่งลมพิษ คันกระยุกกระยิก คันน้ำก้นน้ำดากไปทั่วทีบ <laughs> แห้งเก่าแห้งมันแห้งคันแห้งขยายนะครับ อันนี้ต้องเบิ่งสูตรนี่ดีๆนะครับ พวกที่เป็นปวดน้ำแข้งน้ำขาน้ำคอเข่าคอตุ้มมงน้ำไอ้ตั้งแต่ขาลงไปนะพี่น้อง แล้วก็เนื่องจากกรดยูริกสูง พวกที่เป็นยูริกสูงนะครับ นี่ผลพวงกำลังสิเป็นเกาต์ <laughs> เนี่ยไปหาสองตัวนี่มานะครับ หามาพร้อมแล้วฟังเลยว่าเฮ็ดจังไดหามาแล้วบ่ใบล้างจืดกับใบเตย เด็ดเอาใบกลางอ่อนกลางแก่นะพี่น้อง ใบประมาณกลางแก่กลางอ่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จาก5ใบนะครับ จาก5-6ใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบเตยจากห้าก้านนะพี่น้องนะ5ใบคือว่านั่นแหละนะครับ ประมาณจังซี่นะครับ นี่ประมาณทอกันนะหาอย่างละ5-6ใบคือกันนั่นแหละนะครับ ระหว่างใบเตยใบล้างจืดกับใบเตยนะครับสองอย่างเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับจำนวนตามที่เขาได้แล้วเขาก็เอาไปต้มนะพี่น้องใส่หม้อต้มบ่ไอ้ทั้งสดก็ได้แห้งก็ได้ว่าเป็นอย่างนะครับ อันนี้การต้มกับซ้ำนี่กับประมาณน้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับนี่ประมาณลิตรครึ่ง หรือเขาสิเฮ็ดหลายกว่านี้นะพี่น้องเฮ็ดต้มไว้หลายๆ แล้วเขาใส่กอกใส่ขวดหรือภาชนะอย่างก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ การกินก็ให้กินยามมื้อแลงตอนก่อนนอนนะพี่น้องกินแค่วันละครึ่งแก้วนะครับ ตอนเย็นก่อนนอนครั้งละครึ่งแก้วนะครับ กินทุกมื้อกินทุกมื้อประมาณถ้ากินทุกมื้อนี่หมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งเขาเว้นจาก 3-4 มื้อแล้วค่อยมากินอาทิตย์ต่อไปค่อยมากินอีกเที่ยหนึ่งนะครับ อันนี้ล้างจืดนะครับ <laughs> ต้องรักษาระยะการกินด้วยนะครับ เฮ็ดตามนี่ กินตามนี่ พวกปวดแข้งปวดขา ปวดนำคอ นำข้อเข่า ข้อตุ้มโมง แล้วก็กรดยูริกสูงจังซี่ ลดลงนะพี่น้องนะ พวกเกาต์นี่ผลพลอยดีกะโรคเกาต์ด้วยนะครับ อันนี้ดีอีหลีนะครับ ด้วยสมุนไพรสองอย่างตามที่ว่ามา <laughs> แล้วลมพิษหรือว่าตุ่มมดมาน <laughs> แบบคันเป็นตามตนตามโต อากาศฮ้อนก็สิคัน ครึ้มฝนก็สิคันนะครับ เกาจนถลอกปอกเปิกเบิด อันนั้นนะครับ แล้วการแก้บ่ ง่ายนิดเดียว เฮาเอานี่จักสี่ห้าใบไปต้มนะพี่น้อง ต้มกินจักสี่ห้า เอ้ย จักเคิ่งแก้วคือกันนั่นแหละนะครับ ต้มจักสี่ห้าใบนะ แล้วก็กินจักเคิ่งแก้ว แล้วก็ถ้ามันคันหม่องใดเอาอันนี้นะครับ ขยี้ ขยี้ ขยี้แล้วทาหม่องลมพิษนำนะครับ อันนี้สองสามเทื่อ <laughs> มิดจ้อย <laughs> ลมพิษ อันนี้อีหลีนะครับ ด้วยภูมิปัญญาเขาง่ายๆนะครับ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมากะจังซี่ได้ผลแบบเต็ม แข้งขาบ่มีปวด กรดยูริกลดลง ตุ่มมดมานหาย <laughs> ต้องใบลางจืดและก็ใบเตย ตามที่อีสานบ่เจ้าบอกมานะครับ ไผเป็นกะเฮ็ดเบิ่ง รู้จักว่าผู้ใดเป็นกะบอกเพิ่นแหน่ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สวัสดีครับ